ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่าสันติสุขของเราเป็นเหมือนแสงสีทองที่ส่องสว่างอยู่เหนือเจ้าอยู่เสมอ ในวันที่ฟ้าสดใสและแสงแดดแจดจ้า แสงนี้อาจจะกลมกลืนไปกับสิ่งต่างๆรอบตัวเจ้า แต่หากวันใดที่ฟ้ามืดมิดสันติสุขของเราก็ยังคงส่องสว่างและโดดเด่นท่ามกลางสถานการณ์นั้นของเจ้า ลูกเอ๋ย จงมองว่าช่วงเวลาแห่งความมืดมิดเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ความสว่างของเราส่องออกไปอย่างเจิดจ้ามากยิ่งขึ้น เรากำลังสอนให้เจ้าเรียนรู้ที่จะฝึกตัวเองให้มีสันติสุขเป็นสันติสุขที่มีพลังแข็งแกร่งเหนือความมืดใดๆ จงร่วมมือกับเราที่จะเรียนรู้ในเรื่องนี้อย่าได้อ่อนล้าหรือท้อใจเลยและพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ก็กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า ในยอห์นบทที่1ข้อที่4ข้อที่5ได้กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่ และก็ยังมีพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมฮิบรูบทที่12นะครับว่าข้อที่3ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ได้ทรงยอมทนต่อคำคัดค้านของคนบาปเพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้ไม่รู้สึกท้อถอย อาเมน นี่ก็คือเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับเราทั้งสองข้อนะครับ ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตใจและก็จิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรให้เรามีสันติสุขของพระเจ้า ความสว่างของพระองค์อยู่ในภายในจิตใจของทุกๆท่านนะครับที่รับฟังถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ทางยาวไกล ต่อให้ทางจะมืดมนเท่าใด รู้ว่าพระเยซูจะเป็นเหมือนดวงไฟส่องนำทางให้ก้าวไปมั่นใจ ก็เพราะเราเปิดใจให้พระองค์พาไป มั่นใจมั่นใจ พร้อมที่ยอมฝ่าฟันหนทางยาวไกล ต่อให้ทางจะ